สวัสดีครับผมแซมไอสกุลจากบริษัท ProcolorLab ผมมีสินค้า ที่อยากจะมาแนะนำให้รู้จักกัน อย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของตัว softbox เนี่ยนะครับซึ่งเดิมทีบริษัทโปรคัลเลอร์เนี่ยจะนำเข้า softbox ของออโรราซึ่งเป็น softbox ที่มีคุณภาพดีมากยี่ห้อหนึ่งของเกาหลีเลยเขาว่าได้ซึ่ง ออโรราเองได้ผลิต softbox ให้กับแบรนด์ไฟแฟลชชั้นนำของทางค่ายยุโรปเนี่ยหลายแบรนด์นะครับอย่างเช่น ของโปรโฟโต้ครับแล้วก็ของนอร์แมนหรือของอะไรต่อมีอะไรอีกตั้งหลายยี่ห้อนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเองก็อยากจะแนะนำให้รู้จัก softbox ของ ค่ายเกาหลีอีกโรงงานหนึ่งนะครับก็คือของ โรงงานลามไลท์นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นบริษัท ถือว่าเป็นบริษัทแม่ของบริษัทออโรราเลยก็ได้เพราะว่าลามไลท์เนี่ยเป็นบริษัทที่เก่าแก่มากในเกาหลี แล้วก็ได้ผลิต softbox มายาวนานแล้วเหมือนกัน แล้วเราได้ค้นพบว่า ตัววัสดุความประณีตนะครับในการทำงานเนี่ย ผมเองผมมั่นใจว่าของลามไลท์เนี่ยมีคุณภาพดีกว่าด้วยซ้ำเลยนะครับอย่างเช่นนะครับ ถ้าเราสังเกตดูนะครับ ของลามไลท์เนี่ยก็จะมีตัวช่องระบายความร้อนนะครับในกรณีที่เราต้องใช้ไฟที่ไฟแฟลชที่มีไฟนำที่ มีความร้อนสูงๆนะครับที่วัตต์สูงๆนะครับ แล้วก็ตรงมุมนะครับถ้าสังเกตดูเนี่ย ของทางลามไลท์เนี่ยก็จะทำช่องเอาไว้เก็บก้าน softbox ครับ ซึ่งอยู่ในซองนี้เลยนะครับ ซึ่งช่างภาพส่วนใหญ่ก็รู้ดีอยู่แล้วว่าเวลาประกอบ softbox เนี่ยขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยตอนก้านสุดท้ายที่เราดึง softbox ให้ตึงเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างจะต้องออกแรงค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่ในกรณีของลามไลท์นี่ไม่ต้องเลยนะครับ ผมแค่ดึงขึ้นมาแล้วก็ผมก็พับ แค่นี้เอง ครับผมมั่นใจว่า คุณมี ลูกเล็ก เด็กแดงเนี่ยคุณก็ สามารถ เป็นผู้ช่วยคุณได้เลย ไม่ว่าจะเป็นผ้าเงินนะครับที่ใช้ตัวทำเสื้อของตัว softbox เนี่ยก็มีความทนทานแล้วก็ทนความร้อนได้สูงมากครับ ตลอดจน ผ้า diffuser เนี่ยที่อยู่ด้านในเนี่ย ก็เป็นวัสดุที่ทนความร้อนได้สูง ครับ แล้วก็ไม่ทำให้สีผิดเพี้ยนงั้นอายุการใช้งานของตัวผ้า diffuser เนี่ยผมมั่นใจว่า ทนทานมาก แล้วโดยเฉพาะการเก็บรักษาของทางบริษัทโปรคัลเลอร์เองเนี่ย ก็เมื่ออยู่ในสต็อกเนี่ย เราก็ได้แยกตัวเสื้อ softbox กับตัวผ้า diffuser เนี่ย ให้อยู่ในห้องที่ควบคุมอุณหภูมิงั้นดังนั้นคุณมั่นใจได้เลยว่าตัวผ้า diffuser ตัวนี้นะครับเมื่อถึงมือคุณเนี่ย มันก็จะอยู่ในสภาพที่เรียกว่าสมบูรณ์ 100% เลย ก็เริ่มตั้งแต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับของตัว softbox ของ Limelight นะครับ ที่สามารถเปิดได้ทั้ง4ด้านนะครับเปิดได้ค่อนข้างกว้างนะครับในบางครั้งเนี่ยการเปิดช่องด้านหลังเนี่ยก็อาจจะช่วย ระบายความร้อนได้ นะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยถือ จับ ประกอบ softbox ได้อย่างทะมัดทะแมง ครับ แล้วก็ มีช่อง ระบายความร้อนซึ่งช่องตัวนี้เนี่ยก็มีประโยชน์ มากเหมือนกันในบางครั้งเนี่ย เราอาจจะ ใส่ตัวแผ่นสีดำเนี่ยเสียบเข้าไปข้างในนะครับ เพื่อที่ไปบังแสงคัดแสงบางส่วน ครับอันนี้ก็เป็นทริค ในเทคนิคของช่างภาพมืออาชีพบางคนเขาก็แอบออกมาใช้บ้างเหมือนกัน ครับ และที่สำคัญตรงผ้าเงินเนี่ยนะครับเป็นผ้าเงินที่แข็งแรงทนทานมากนะครับงั้นเราสามารถ ขยำขยี้ยังไงก็ได้นะครับเรามั่นใจได้เลยว่าตัว ผ้าสีเงินเนี่ย แทบจะเรียกว่าไม่ทนทานไม่ได้หลุดล่อนออกมาง่ายๆ เหมือนกับ softbox ของค่ายยุโรปบางค่ายนะครับแค่ถูกนิดถูกหน่อยตัวผ้าเงินก็แตกแยกออกมาจาก softbox แล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องขอชื่นชมทางเกาหลีเขาเหมือนกันนะครับที่ ในเมืองเดกูเนี่ยเป็นเมืองอุตสาหกรรมที่ผลิตสิ่งทอ นะครับนั้นดังนั้นเนี่ย งานที่เป็นผ้า softbox หรืออะไรต่อมีอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย เราจึงไม่สงสัยเลยว่าทำไม ประเทศเกาหลีถึงได้เป็นผู้นำของการทำอุปกรณ์ softbox พวกนี้นะครับ และนอกจากนั้นเนี่ย ตัว softbox ของเกาหลีเนี่ยนะครับก็จะมีขอบ นะครับขอบของ softbox เนี่ย ค่อนข้างลึกนะครับแล้วก็ ใช้แผ่น diffuser เนี่ย ติดอยู่ด้านใน ดังนั้นตัว softbox ของทางค่ายเกาหลีของ Limelight เนี่ยเวลาถ่ายภาพเนี่ย จะสังเกตว่าตรงขอบของ softbox เนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็น hood บังแสงได้ นะครับซึ่งผิดกับ softbox ของทางค่ายเมืองจีนที่เน้นความประหยัดเนี่ยก็จะมักเอาผ้า softbox เนี่ยครอบหน้าไปเลย นะครับซึ่งลักษณะอย่างนั้นเนี่ยก็ประหยัดต้นทุนในเรื่องของเทปเวลโก้ตีนที่เราที่เรียกว่าตีนตุ๊กแกนะครับซึ่งหนาร่วม2นิ้วเนี่ยซึ่งเป็นต้นทุนที่ค่อนข้างสูงนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีผ้า softbox นะครับทางค่ายเกาหลีเนี่ย ก็ ยังมีให้เลือกถึง2อย่างนะครับ ถ้าเป็นแบบมาตรฐานก็จะมีความหนาค่อนข้างหนา นะครับ ก็อาจจะมีน้ำหนักบ้างนิดหน่อยนะครับในกรณีถ้าหากว่าเป็น softbox ขนาดใหญ่มากๆเนี่ย เราก็สามารถ ที่จะเลือกสเปค ได้ว่าเราต้องการ ผ้าเงินนะครับ แบบบางนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะเป็นภาพแบบบาง ซึ่งข้อดีของ softbox ลักษณะนี้เนี่ยก็จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบามาก